ก็กวาดเรื่อยอยู่เดะจ้าแต่ว่าอั่น แม่เลาก็ เป็นคนนั่น สะอาดแหน่หั้นแหม ก็กวาดเรื่อยอยู่เดะจ้าแต่ว่าอั่น แม่เลาก็ เป็นคนนั่น สะอาดแหน่หั้นแหม บ่หัวซานำเวียกบ้านแม่ว่าแม่เลาก็เว้าให้เนาะ นี่ จั่งซี้ ซั้นเลาก็สิเว้าหลายอยู่หั้นล่ะ ก็สิเว้าของเลาล่ะผู้เฒ่า สวจ้า ก็เลยได้มาเป็นอั่น ได้บ้านสะอาดด้วยได้ทำคลิปด้วย แต่แรกก็นอนฟังอยู่เดะจ้าเพิ่นเฮ็ดกุกกุกกักกักอยู่สวได้ทำความสะอาดเนาะจ้า ว่าอั่นคุณแม่เพิ่นนั่น เพิ่นเว้า เว้าหลายคำเนาะเว้าหลายอย่างวันทนาก็ เลย ซั้นเลาก็สิเว้าหลายอยู่หั้นล่ะก็สิเว้าของเลาล่ะผู้เฒ่า สวจ้า ก็เลยได้มาเป็นอั่นได้ทำความสะอาดเนาะจ้า ว่าอั่นคุณแม่เพิ่นนั่น เพิ่นเว้า เว้าหลายคำเนาะเว้าหลายอย่างวันทนาก็ เลยสิบ่ได้อยากเฮ็ดหยัง นี่ก็เป็นอั่น งานบ้านที่ต้องเฮ็ดประจำอยู่แล้วปกติ ก็เป็นกลายเป็นคนนั่นก็เรื่องจริงอยู่จ้าก็ยอมรับ ยอมรับในตรงนี้เนาะ เพราะว่าอั่น นี่แหละรองน้ำไว้ ก็จะใช้ตามน้ำสภาพน้ำ ถ้าน้ำไหลก็ได้ใช้ถ้าถ้าใช้เครื่องอัตโนมัตินี้ก็จะไม่ได้ใช้นะคะถ้าน้ำไม่ไหลเนาะ นะ ก็กวาดเรื่อยอยู่เดะจ้าแต่ว่าอั่น แม่เลาก็ เป็นคนนั่น สะอาดแหน่หั้นแหม พาไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ซักผ้าใกล้จะแล้วแล้วเนาะพันผ้าพันผ้าไว้อยู่ใกล้จะเสร็จแล้ว เบิ่งจ้ะพี่น้องน่าอยู่น่านอนห้องเรานี่โอ้ยเนาะพี่น้อง ได้บ้านสะอาดด้วยได้ทำคลิปด้วย แต่แรกก็นอนฟังอยู่เดะจ้ะเพิ่นเฮ็ดกุกกุกกักกักอยู่สวเห็นแต่โทรศัพท์เฮ็ดแต่อิหยังบ่บ่ทำความสะองสะอาดบ้านว่าซั้น เราก็หยิบไม้กวาดเราก็เฮ็ดของเรา วันทนาก็เลยอยากอาย เลาบ่เป็นคนมักอั่นอยู่อั่นคือวันทนาวันทนาก็สิอยู่แบบว่าบ่ค่อยอันนั้นดอก สังเกตโลดจ้าถ้าเล่นโทรศัพท์แล้ว บ่หัวซานำเวียกบ้านแม่ว่าแม่เลาก็เว้าให้เนาะ นี่ เลาบ่เป็นคนมักอั่นอยู่อั่นคือวันทนาวันทนาก็สิอยู่แบบว่าบ่ค่อยอันนั้นดอก สังเกตโลดจ้าถ้าเล่นโทรศัพท์แล้วก็สิบ่ได้อยากเฮ็ดหยัง นี่ก็เป็น อั่น งานบ้านที่ต้องเฮ็ดประจำอยู่แล้วปกติ ก็เป็นกลายเป็นคนนั่นได้ได้ต้องใช้แบบนี้ก็ดีเหมือนกันนะ สะอาดกว่า ให้เพิ่นพี่น้อง อันนอนเล่นแต่โทรศัพท์เบิ่งแต่โทรศัพท์เบิ่งแต่อั่น เฟซ แต่คลิปอยู่หั้นล่ะ อยากอายแม่ก็เลยล่ะ ของวัฒนาก็ รกก็เลยอยากอายเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ลุกขึ้นมาก็ เก็บกวาดนำเลาให้มันแล้ว ล่ะ ของวัฒนาก็ รกก็เลยอยากอายเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ลุกขึ้นมาก็ เก็บกวาดนำเลาให้มันแล้ว ได้บ้านสะอาดด้วย ได้ทำคลิปด้วย แต่แรกก็นอนฟังอยู่เดะจ้ะเพิ่นเฮ็ดกุกกุกกักกักอยู่ สวรองน้ำไว้ ก็จะใช้ตามน้ำสภาพน้ำ ถ้าน้ำไหลก็ได้ใช้ ถ้าถ้าใช้เครื่องอัตโนมัตินี้ก็จะไม่ได้ใช้ ถ้าน้ำไม่ไหลเนาะ นะ สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า อัน มื้อนี้ก็ คือสิแม่นมื้อล่ะ ของวัฒนาก็ รกก็เลยอยากอายเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง ลุกขึ้นมาก็ เก็บกวาดนำเลาให้มันแล้ว ในความคิดของวัฒนาเนาะถ้าซักแบบนี้ คุณยาย ขอบคุณค่ะทุกการรับชมนะคะ เพื่อนๆ ขอบคุณนะคะบ่หัวซานำเวียกบ้านแม่ว่า แม่เลาก็เว้าให้เนาะ ก็กวาดเรื่อยอยู่เดะจ้ะแต่ว่าอั่น แม่เลาก็ เป็นคนนั่น สะอาดแหน่หั้นแหม ให้เพิ่นพี่น้อง อันนอนเล่นแต่โทรศัพท์เบิ่งแต่โทรศัพท์เบิ่งแต่อั่น เฟซ แต่คลิปอยู่หั้นล่ะ อยากอายแม่ก็เลยก็เรื่องจริงอยู่จ้ะก็ยอมรับ ยอมรับในตรงนี้เนาะ เพราะว่าอั่น นี่แหละพาไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ซักผ้าใกล้จะแล้วแล้วเนาะพันผ้าพันผ้าไว้อยู่ใกล้จะเสร็จแล้ว เบิ่งจ้ะพี่น้องเห็นแต่โทรศัพท์เฮ็ดแต่อิหยังบ่บ่ทำความสะองสะอาดบ้านว่าซั้น เราก็หยิบไม้กวาดเราก็เฮ็ดของเรา วัฒนาก็เลยอยากอายก็ มากวาดบ้าน ได้บ้านสะอาดด้วย ได้ทำคลิปด้วย แต่แรกก็นอนฟังอยู่เดะจ้ะเพิ่นเฮ็ดกุกกุกกักกักอยู่ สวจ้ะ ข้อดีก็ ของการได้ทำความสะอาดก็ได้คลิปด้วย รองน้ำไว้ ก็จะใช้ตามน้ำสภาพน้ำ ถ้าน้ำไหลก็ได้ใส่ถ้าถ้าใช้เครื่องอัตโนมัตินี้ก็จะไม่ได้เอาเอาถ้าน้ำไม่ไหลเนาะ ต้องลุกมากวาด มากวาดแม่เราก็เฮ็ดอยู่ในบ้านเราแหละส่วนของเรา นี่จ้ะ ลองใส่ มันไฟก็มีเนาะเพราะว่าทางบ้านก็น้ำประปายังบ่มีแทงแล้วก็ มากวาดบ้าน ก็สิบ่ได้อยากเฮ็ดหยัง นี่ก็เป็น งานบ้านที่ต้องเฮ็ดประจำอยู่แล้วปกติ ก็เป็นกลายเป็นคนนั่นก็สิบ่ได้อยากเฮ็ดหยัง นี่ก็เป็น งานบ้านที่ต้องเฮ็ดประจำอยู่แล้วปกติ ก็เป็นกลายเป็นคนนั่น นี่จ้ะ ลองใส่ มันไฟก็มีเนาะเพราะว่าทางบ้านก็น้ำประปายังบ่มีแทงน่าอยู่น่านอน ห้องเรานี่โอ้ยน้องพี่น้อง เห็นแต่โทรศัพท์เฮ็ดแต่อิหยังบ่บ่ทำความสะอาดบ้านว่าซั่น เราก็หยิบไม้กวาดเราก็เฮ็ดของเรา พัฒนาก็เลยอยากน่าอยู่น่านอน ห้องเรานี่โอ้ยน้องพี่น้อง บ่หัวซานำเวียกบ้านแม่ว่าแม่เราก็เว้าให้เนาะ เนาะเพิ่นเนาะ พัฒนาก็ บ่ไปบ่ไปเฮ็ดก็คือสิบ่ บ่แล้วก็สิบ่เซาเว้า ก็สิบ่ได้อยากเฮ็ดหยัง นี่ก็เป็น งานบ้านที่ต้องเฮ็ดประจำอยู่แล้วปกติ ก็เป็นกลายเป็นคนนั่น เราก็เป็นคนมักกันอยู่คือวันธนาวันธนาก็สิอยู่แบบว่าบ่ค่อยนั่นดอก สังเกตโลดจ้าถ้าเล่นโทรศัพท์แล้วต้องลุกมากวาด มากวาดแม่เราก็เฮ็ดอยู่ในบ้านเราแหละส่วนของเราเห็นแต่โทรศัพท์เฮ็ดแต่อิหยังบ่บ่ทำความสะอาดบ้านว่าซั่น เราก็หยิบไม้กวาดเราก็เฮ็ดของเรา พัฒนาก็เลยอยากพา พาไปเบิ่งค่ะพี่น้อง ซักผ้าใกล้จะแล้วแล้วเนาะปั่นผ้าปั่นผ้าไว้อยู่ใกล้จะเสร็จแล้ว เบิ่งจ้ะพี่น้องก็เรื่องจริงอยู่จ้ะก็ยอมรับ ยอมรับในตรงนี้เนาะ เพราะว่า นี่ล่ะได้ทำความสะอาดเนาะจ้ะ ว่าคุณแม่เพิ่นนั่น เพิ่นเว้า เว้าหลายคำเนาะ เว้าหลายอย่าง วันธนาก็ เล็กบ่หัวซานำเวียกบ้านแม่ว่า แม่เลาก็เว้าให้เนาะ ให้เพิ่นพี่น้อง อันนอนเล่นแต่โทรศัพท์ เบิ่งแต่โทรศัพท์ เบิ่งแต่อั่น เฟซ แต่คลิปอยู่หั้นล่ะ เพิ่นอยากอายแม่ก็เลย จั่งซี้ ต้องลุกมากวาด มากวาด แม่เลาก็เฮ็ดอยู่ในบ้านเลาล่ะ ส่วนของเลาเล่นแต่โทรศัพท์ เฮ็ดแต่อิหยังบุ บ่ทำความสะองสะอาดบ้านว่าซั้น เลาก็หยิบไม้กวาด เลาก็เฮ็ดของเลา วัฒนาก็เลยอยากอายเพิ่นเนาะ